ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน สบายดี FC ทักแพงพอๆกับซ่องพอน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง เปิดมากับพ่อเห็ดพี่น้องช่วงนี้มีแต่เห็ดอย่างเดียวพี่น้อง แกงเห็ดปวกพี่น้องกับ เห็ดผึ่งปนกันพี่น้อง มันจะจุ่มใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บๆมากันพี่น้องพ่อน้องนำโชคพี่น้องกินคนเดียวมันนี่พี่น้องแซ่บแน่นอน สบายดีกันรอบพี่น้องกินข้าวแรงแล้วก่อนนะพี่น้องเนาะแกง เห็ดพี่น้องเห็ดปวกกับเห็ดผึ่งเอา รวมมิตร จุ่มใหญ่ๆพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บแน่นอนพี่น้อง เป็นสีม่วงๆเลยพี่น้องกองเขาก็ม่วเลยพี่น้อง พี่น้องจุ่มใหญ่ๆ พาตรวจพี่น้องวานจ่วยๆเลย เสียบเลย น้ำกึดๆพี่น้อง เห็ดเผิ่ง แกงที่พักกันแย่งง่อยพี่น้องได้แต่คนมักยอดตีก็ใส่พี่น้อง ผักสไลด์น้ำสามอย่าง จุ่มใหญ่ๆพี่น้อง
อิ่มบ่ เออ
มาแล้วปะ
มันกินแรงเลย
กินแล้ว
มาน้อย น้อย มาในทางตัวประลอบแน่นหาเด้แน่นเชิงกันน่ะนะ ในขั้นชุดแต่ได้หนันได้อีกสามดอก บ้านอยู่ เพิ่นว่ารอมือสามเถื่อน่ะ ฮะ เพิ่นรอมือสามเถื่อ แกงคือจะแซ่บเฮ็ดผึ่งเนี่ย ใบเดียวดิ โอ้ยชัด เนี่ย ชักลงไปเถื่อนผู้แม่ติดครับ
กินน้ำกินน้ำ ไปล้างอยู่เนาะ ผัว
น้องชอบกินแล้วเจ้าเอ้ยนะ ผู้รถนะ
อาจุมุม มั่ว
ลูกชายเขากินข้าวแล้วครับ
โอ้มันกำลังงามขึ้นเด้ใบนี่ มาที่นี่ต้นมันสิแพร่เอาเริ่มดอกมันก็เริ่มแล้วมัน นี่แหละนี่มันพักหอมปีนี่ แล้วกระสอบมาปลูกใช่ไหม กี่ กี่
ไม้เนาะ มันเปลี่ยนทิ้งไว้เลย
จุ่มใส่แค่คนเดียวป่ะสะ แค่เขาเลย
ผู้ให้เอาผู้ประกันก่อน
ปลูกอีหยังเลย
เหนียว
แล้วกระสอบมันจะลกง่ายมัน ลกง่าย ตายพักอันนี้แค่แบบ เนี่ยส่วนกระดิ่งตายเลยส่วนเห่าเสือเนาะ น่าจะแค่ มันกินก็พูดข้าวๆเนี่ยมันเป็นแย่อยู่นะ แค่ตั้งข้าวแก่ นี่ ปิดที่แรกเลยนี่มันก็เที่ยงกินใกล้กินเนาะ คันมีโรคยานั่นนี่ใกล้บ่กิน แต่ก็เคี่ยวจะพักอันหอมพร้อมพักเสริมผ่อนเด้ใกล้เคี่ยวจะตายบ่ พักมาไม่แน่แต่ชักกระสอบ คนเรื่องสี่กระสอบนั่น
ดอกพี่น้อง
เออ น้ำจกนะ วานไข่กันมันเกิดในร่องหุ่นลมไปละ
มันคือลม
ไม่กระจาย
ไม่ใช่ถูกใจ
พักมา พักเขาเนี่ย ลม ขึ้นถึงพักนี้ร้อน หกคนหกลงนะ อย่าง
อืม
ด่าเลย มาเดินนำ หัวเรื่อง
อีสองมัดมือนี่นะแล้วก็สองครับ
ยังแม่ได้กินแล้วเขานะ
ไม่ได้กิน
กินทีละคน ไอ้โจ้มันโพดอะไรโตนี่
เห็นอยู่วะ
เอา
เปิดนี่เลย ไว้ไว้พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ป้าพอแล้ว
เดี๋ยวป้าพอแล้ว ตบมือเก่งนี้แล้วนี่ฮัมนะ
นี่ไปแล้วตัวเองแล้วขึ้นข้าวกินตัวเอง มือนั้นงอกก่อน
มาทางนี้เที่ยวเป็นเจอ พักข้าวท้องนี่แช่เลย พักข้าวท้องเขากินที่ญี่ปุ่นด้วยความเสียดิ เด้ ไม่ได้ขับรถหามัน เจนเนี่ยเจนเนี่ย
โอ้น้ำมาถึงตัวนั้น คือเหมือนกัน
อหย่างบ้าน
งัวเขานี่งัวนี่
ไฟไหม้ไหม้แล้วนี่ก็
ไหนละ
เกือบไหม้ไปแล้วนี่ก็
โป๊ะโป๊ะ
โอ้เดี๋ยวมัน
เอาหัวเลย
ตั้งกลัวเห็ดปวกนะพี่น้องไอ้โพดโพหรอก ไหม้กลับมาเรียกมาบัดนี้ไหม้
กลัวไว้บ่
ตัว
ลูกได้ปวก
ไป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 ลูกเขาเขาแห้งเลย
ไป นี่ครับ
ฉันอาบน้ำได้จะเบิ่งก่อนคักเลย
เห็ดปวก
อาว่าเขาก็สิโซ่เอาบ้องนี่
ไฟไหม้
อืม
เงินมือป่านี่ นี่โชว์แท้
ไปลูกนั่นปลาบุญ
มาเด้อ
บ่ได้ไปเอาเด้อ พอบ่ได้ไปน้ำเอาคนเด้อไปลูก
เงียบด้วย
นอนน้ำปลาบุญเลยเด้อ
บ่ายลงไปเงียบ ยังนี่ฮะ ยังนี่
ยังคือยังเต็มหม้อ
เต็มหม้อยัง เต็มหม้อยัง
แกให้ปวกคือเพิ่งให้กันบ่
บ่เก่งให้บวกส่งในเดียวนึง
สวัสดีพี่น้อง
ไปเอาได้เชียวมันมาเจ้าเด้อไปเอา
ตามกล้องเลยลูก
นี่มา
ไปเอาจ้ะเอาก่อน
ตามกล้องตามกล้อง
ลูกไส้พี่น้องเอ้ยยันต่ำกล้อง
ป้วนขนาด
ไปไป ไปไปไป
มาเช้ากระตุนกินก่อนบ่ยอมกินหรอกเดี๋ยวเบิ่งก่อยน้ำลายกอกๆอยู่
กินโลดกินโลด
เจ้ากระตุนพี่น้อง เจ้ากระตุนน้ำลายกอกๆอยู่ อยากแห้ง สิหายละ เอาไปเก็บภาพเพียงแค่นี้พี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะ ขอลองรับชมพอแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องก่อน พอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องยังบ่ทันแล้ว ประมาณนี้